ทำนอง ยานี 11 สาธุ สะละเออ เออ เอย
จะ หึงเงงเงย ขอไหว้ หึงเงงเงย พระ หึงเงงเงย สีไตรละเออ เอย สะ เอย ระนา เออ เงงเงย เอย พ่อแม่ละเออ เอยแล หึงเงงเงย ครูบา หึงเงงเงย เท หึงเงงเงยวะ ดาละเออ เอย ใน เอย ราศี เออ เงงเงย เอย ข้าเจ้าละเออ ย เอา หึงเงงเงย กอขอ หึงเงงเงย เข้า หึงเงงเงย มาต่อละเออ ย กอ เอย กามี เออ เงงเงย เอย แก้ไขละเออ ย ใน หึงเงงเงย เท่านี้ หึงเงงเงย ดี หึงเงงเงย มิดีละเออย า เอย ตรีชา เออ เงงเงย เอย จะรำละเออย คำ หึงเงงเงย ต่อไป หึงเงงเงย พอ หึงเงงเงย ล่อใจละเอย กุ เอย มารา เออ เงงเงย เอย ธรณีละเออย มี หึงเงงเงย ราชา หึงเงงเงย เจ้า หึงเงงเงย พาราละเอย สา เอยวะถี เออ เงงเงย เอย ชื่อพระละเอย ชัย หึงเงงเงย สุริยา หึงเงงเงย มี หึงเงงเงย สุดาละเอย มะ เอย เหสี เออ เงงเงย เอย ชื่อว่าละเอย สุ หึงเงงเงย มาลี หึงเงงเงย อยู่ หึงเงงเงย บุรีละเอย ไม่ เอย มีภัย เออ เงงเงย เอย ข้าเฝ้าละเอย เรา เฮงเงเงยเสนา เฮงเงเงเอยมี เฮงเงเงยกิริยา เออเฮอเออเฮอเอยอะ เอยชาใส เออเออเฮอเฮงเงเงยเอย ขอข้าละเออเฮอเออเฮอเอยมา เฮงเงเงยแต่ไกล เฮงเงเงเฮอเอยได้ เฮงเงเงยอาศัยละเออเฮอเออเฮอเอยใน เอยพารา เออเออเฮอเฮงเงเงยเอย ไพร่ฟ้าละเออเฮอเออเฮอเอยประ เฮงเงเงยชาชี เฮงเงเงเฮอเอยเชา เฮงเงเงยบุรีละเออเฮอเออเฮอเอยเกาะ เอยปรีดา เออเฮอเฮงเงเงยเอย ทำไร่ละเออเฮอเออเฮอเอยเขา เฮงเงเงยไถนา เฮงเงเงเฮอเอยได้ เฮงเงเงยเข้าป่าละเออเฮอเออเฮอเอยและ เอยสาลี เออเออเฮอเฮงเงเงยเอย อยู่มาละเออเฮอเออเฮอเอยหมู่ เฮงเงเงยข้าเฝ้า เฮงเงเงเฮอเอยก็ เฮงเงเงยหาเหยาละเออเฮอเออเฮอเอยว่า เอยนารี เออเฮอเฮงเงเงยเอย ที่หน้าละเออเฮอเออเฮอเอยตา เฮงเงเงยดีดี เฮงเงเงเฮอเอยทำ เฮงเงเงยมโหรีละเออเฮอเออเฮอเอยที่ เอยเคหา เออเออเฮอเฮงเงเงยเอย ค่ำเช้าละเออเฮอเออเฮอเอยเฝ้า เฮงเงเงยสีซอ เฮงเงเงเฮอเอยเข้า เฮงเงเงยแต่หอละเออเฮอเออเฮอเอยเลาะ เอยกามา เออเออเฮอเฮงเงเงยเอย หาได้ละเออเฮอเออเฮอเอยให้ เฮงเงเงยภริยา เฮงเงเงเฮอเอยโล เฮงเงเงยโพภา เออเออเออเฮอเอยให้ เอยบ้าใจ เออเออเฮอเฮงเงเงย
ทำนองสุรางคณา 28 คืนไม้เอิงเอย เอยในกลเออ
กอกาเฮงเงยเอ้ยว่าปนเอย ระคนเฮงเงยเอ้ยกันไปเฮอ เอ็นดูเฮงเงยเอ้ยภูธรเอย มานอนเหิงเอยเอ้ยในไพร มณฑลเหิงเอยเอ้ยต้นไทรเอย แทนไพร ชัยยนต์สถาน เอย ส่วนสุ เอ มาลี วันทาเหิงเอยเอ้ยสามีเอย เทวีเหิงเอยเอ้ยอยู่งานเฮอ เฝ้าอยู่เหิงเอยเอ้ยดูแลเอย เหมือนแต่เหิงเอยเอ้ยก่อนการเฮอ ให้พระเหิงเอยเอ้ยภูบาลเอย สำราญเออ วิญญา เออ เอย พระชวนเอิง เอยนวลนอนเอ เข็นใจเหิงเอยเอ้ยไม้ค้อนเอย เหมือนหมอนเหิงเอยเอ้ยแม่นา ผู้ทอดเหิงเอยเอ้ยสอนมนต์เอย ให้บนเหิงเอยเอ้ยภาวนา เย็นข้ามเหิงเอยเอ้ยรำว่าเอย การป่า ไพรพานเออ วันนั้นเอิงเอย เอยจันทร มีดาเหิงเอยเอ้ยรากรเอย เป็นบ่เหิงเอยเอ้ยริวานเฮอ เห็นสิเหิงเอยเอ้ยดินฟ้าเอ ย ในป่าเฮิงเอยเอยท่าทานเฮอ มาลีเฮิงเอยเอยคลีบานเอย ใบกานเออ อรชรเออ เออเออเออเอย
ทำนองฉบัง 16 ขึ้นกงจงจำ เอิงเอย สำคัญ
ทางต้นเฮอเอยปนกัน รำพันเอยมิ่งไม้ เออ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 เอยในดงเฮอเอย ไกรกลางยางยูง เออเออเออเอย สูงระหง ตะลิงปลิงเฮอเอยปลิงประยง คันทรงเอยทรงกิน เออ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 เอยฟินฟางเฮอเอย มะม่วงพวงพลอง เออเออเออเอย ช่องนางหล่นเกลื่อนเฮอเอยเถื่อนทาง กินพลางเอยเดินทาง เออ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 เอยวางเนินเฮอเอย เห็นกวางอย่างเยื่อง เออเออเออเอย ชำเลืองเดิน เหมือนอย่างเฮอเอยนางเชิญ พระแสงเอยสำอาง เออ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 เอย ข้างเคียงเฮอเอย เขาสูงฝูงหงส์ เออเออเออเอย ลงเรียงเริงร้องเฮอเอยสองเสียง สำเนียงเอยน่าฟัง เออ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 เอย วังเวงเอย